สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะพิธีกรภาคสนามโรงเรียนแวงน้อยศึกษา
สวัสดีค่ะ โรงเรียนแวงน้อยศึกษา
วันนี้ จัดเลยพี่ป๊อบ
วันนี้พวกเราก็จะมาขอปัจจัยหรือว่า งบนะคะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์
ค่ะ มาขอสปอนเซอร์ของ
มองไปเลยค่ะ
ชาวคณะสีเหลืองสตาฟของเรานะคะ
ของคณะสีเหลืองนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2556 ใครว่างๆก็เข้ามาดูได้ ก็เข้าไปเชียร์พวกเราได้เลยเนาะสีเหลืองโรงเรียนแวงน้อยศึกษาก็เข้าไปเชียร์กันได้เลย
ค่ะ
ก็จะเห็น นี่เสื้อ
เสื้ออันนี้ก็จะเป็นเสื้อสตาฟของพวกเรานะคะโรงเรียนแวงน้อยศึกษา5/2ค่ะ
ค่ะก็ไปเชียร์กันได้เนาะนี่ก็เป็นทีมงานของพวกเราแผนไป
งั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะว่าเขาจะไปบ้านไหนกันต่อไป
เหนื่อยไหม ค่ะก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ